ต้นมะกี้ต้นตะคบฮะปลูกไว้หน้าบ้านลมเย็น ปลูกไว้แล้วก็ กินหน่วยมันได้แต่หากนกก็มากินฮะ เอาไว้บังลมบังแดด ดีเนี่ยปลูกก็ใหญ่เร็วแต่ว่า อายุมันจะบอกใครเหมือนนะประมาณ ได้8 ปีถึง10 ปีเหมือนกันนะแต่ว่า หน่วยมันเวลา สุกมันแล้วกลิ่นหวานว่ามีวิตามินมีโรคได้หลายอย่างว่าเงี้ยเสริมอาหารเสริม เนี่ยหน่วยมันเหมาะนี่หวานนี่ ชิมให้ดูก่อน หวานเหมาะ หน่วยมากกี้หน่วยมากกี้ นี่กินก่อน เรากินดีมีประโยชน์อ่ะเนี่ยหน่วยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราชิมดูที โอ้หวาน นกมันชอบกินแต่ว่า หน่วยมันหวานเนี่ย หน่วยมากกี้หน่วยตะคบ หวาน กินดีมีประโยชน์ว่าเงี้ยเราลองดูดู หน่วยมันนะ หน่วยมันต่ำๆก็มีเหรอ ก็อย่ามืดแล้วบ่หายหันหน่วยแล้วเนี่ย หน่วยบอกใครมีมันหล่นไปหลายนกกินมันทองเขา นี่หน่วยมันนะ หน่วยมันกินหวานดิ กินดีเงี้ยป้องกันโรคอย่างได้หอมหูเนี่ยหลายอย่างว่าเงี้ย อันนี้สุกเกินบุดีครับ เราไปดูต้นนี้ดู นี่หน่วยมันนะ หน่วยมันเป็นที่นี่ เห็นดีเนี่ย หวาน เอาเปียกมาเท่งกินบ่หมดหน่อยกินสแกนมัน